บึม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  สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ.เฟ้นรถไถซิ่งนะครับผม ก็ต้องหาบ่อนซั้นแหล้วขึ้น แล่นจักคันวะ ก็บ่รู้นะครับว่าแล่นอยู่จักคันนะแต่ว่าเห็น คันละ120ออกไปคันหนึ่งอะกับเมกาคันนี้นะครับผม เป็นงานแล่นเข้าในหมู่บ้านนะครับผม ก็ถือว่าบ่ไกลปานใดนะ ออกจากหมู่บ้านมาประมาณ500เมตรนะครับผม โอ้ขออภัยหลายๆรถเสี่ยต๊ะนะครับผม ทีเด็ดเลยนะคันนี้ ก็หน้าเงาไปแล้วนะครับผมก็ เหลือแค่ป้ายนะครับ มันก็มักไผมักมันนะครับผม ถ้าได้ป้ายมาใส่ก็หล่อเลยอะ